ถนนโบราณที่ปูพื้นด้วยอิฐแดง สองฝั่งยังคงอนุรักษ์อาคารบ้านเรือนดั้งเดิมสไตล์ฮกเกี้ยน ให้บรรยากาศย้อนยุค ร้านค้าหลายร้านยังคงเก็บรักษาบันไดไม้และโครงสร้างชั้นลอยแบบดั้งเดิมไว้ ที่นี่คือถนนโบราณลู่กังเมืองจังฮวา ตลอดทางเดินมีร้านขายขนมโบราณ งานหัตถกรรม และสินค้าเชิงสร้างสรรค์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทุกช่วงวันหยุดจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนสถิติจากกรมการท่องเที่ยวระบุว่า เฉพาะครึ่งปีแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวมากถึง สิบสองล้านหกแสนสามหมื่น คนครั้ง กลายเป็นย่านถนนโบราณที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในไต้หวัน
时候的玩具啊，然后比较古早时候的那些食物的口味之类的。
นักท่องเที่ยวให้สัมภาษณ์ว่าที่นี่มีของเล่นสมัยเด็กและมีอาหารสมัยก่อนที่หาไม่ค่อยได้ในถนนโบราณอื่นๆ
其他老街可能就都比较新的，像夜市那样。
好好大，
ถนนโบราณลู่กังมีร้านค้าเกือบ
可以逛很久，
หนึ่งร้อยล้าน
而且他卖的东西价位。
สินค้าหลากหลายทั้งงานหัตถกรรมของเล่นเด็กของฝาก โดยเฉพาะร้านขนมโบราณ เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวต้องแวะซื้อกลับไปผู้ประกอบการเผยว่าต้องเป็นคนที่มีเวลาถึงจะสามารถนั่งกินขนมโบราณเหล่านี้อย่างละเมียดละไมได้และนี่ยังเป็นขนมที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวถึงในตำราเรียนของเด็กอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการธุรกิจนาฬิกาที่ย้ายเข้ามาเปิดร้านที่นี่
话要有钱有闲的人才有办法坐下来慢慢吃，是比较有一些历史性的代表啊，然后像小朋友课本也会提到。
กลายเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยนิยมมาล่าสมบัติ ผู้ประกอบการเล่าว่าพวกเขาต้องคัดสรรสินค้าอย่างพิถีพิถันและสร้างให้ร้านของตนแตกต่างจากร้านอื่นๆ
我们就会要去筛选，然后去找进口，然后跟所有的店家做一个区分，要不然整条老街大家都卖一样的。
มิฉะนั้นทุกคนบนถนนโบราณแห่งนี้ก็จะขายของเหมือนกันหมด ถนนโบราณลู่กังครองอันดับหนึ่งถนนเก่าแก่ที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในไต้หวัน อันดับ สองถึงห้า ได้แก่ ถนนโบราณฉีซาน เจียวเฟิน ตาซี และตั้นสวย โดยลู่กังมีร้านขายของเกือบ หนึ่งร้อย ล้าน ส่วนใหญ่เป็นร้านขายของเล่น ยี่สิบ กว่าร้าน ร้านขายของฝาก สามสิบ ร้าน และยังมีร้านขายงานหัตถกรรม และสินค้าสร้างสรรค์ต่างๆ ส่วนเจียวเฟินมีร้านค้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้าน ส่วนมากเป็นร้านอาหารกว่า ห้าสิบ ร้าน ร้านสินค้าเชิงสร้างสรรค์ สี่สิบ ร้าน ร้านน้ำชาอีก สามสิบ ร้าน ร้านเครื่องหนังและเสื้อผ้าอีก ยี่สิบห้า ร้านส่วนถนนโบราณฉีซาน เป็นร้านอาหารประมาณ หกสิบ ร้าน มีทั้งของคาวและของหวาน ที่เหลือเป็นร้านขายของในชีวิตประจำวัน ถนนโบราณแข่งขันดุเดือด ด้วยความหลากหลายของร้านค้า และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เข้มข้น ทำให้ลู่กังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาเยือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจนนริตันตาราทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน